รวมมาให้แล้วนะครับกับโปรจองสั่งซื้อ iPhone 16 แล้วก็ 16 Pro ครับถ้าเกิดสั่งซื้อ Apple โดยตรงเนี่ยได้รับของเร็วกว่าหรือเปล่า หรือจะเลือกซื้อจากพวกบรรดาโค้ดส่วนลดต่างๆ จากร้านค้าออนไลน์โอเปอเรเตอร์เครือข่ายนะครับแล้วก็โปรบัตรเครดิต งานนี้เราเปรียบเทียบไปดูด้วยนะครับผมว่าโปรซื้อพร้อมแพ็กเกจของแต่ละค่ายนั้น ได้ส่วนลดต่างกันมากน้อยแค่ไหน ซึ่งรอบนี้ Apple เองก็มีโปร trade in ครับเอาเครื่องเก่าไปแลกซื้อเครื่องใหม่ได้ด้วย ว่าแต่ว่าโปรไหนแพ็กเกจไหนที่คุ้มค่ากว่ากันครับเดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันเลย สบายดีทุกคนนะครับ ผมพัดดรอยแซนนะครับผมวันนี้ก็จะมาสรุปโปรโมชั่นนะครับในการสั่งจองสั่งซื้อ iPhone 16 ทั้ง 4 รุ่นนะครับผมโดยทาง Apple แล้วก็ร้านค้าออนไลน์ partner ต่างๆครับรวมถึงเครือข่ายโอเปอเรเตอร์ด้วยเนี่ยก็เพิ่งจะเปิดให้สั่งจองกันไปเมื่อวันศุกร์ที่ 13 ที่ผ่านมานี่เองนะครับซึ่งราคาของ iPhone 16 นะครับครั้งนี้เปิดตัวมาถูกกว่า iPhone 15 ตอนที่เปิดตัววางขายครั้งแรกนะครับถ้าเกิดจะลองไล่เรียงราคาจากทาง Apple Store ไปเลยนะครับผมตั้งแต่ตัวของนี่ iPhone 16 ครับ เริ่มที่ความจุ 128 GB ราคา 29,900 บาท ถัดมา iPhone 16 Plus ครับ จอใหญ่ขึ้น 128 GB เช่นเดียวกันนะครับ ราคาอยู่ที่ 34,900 บาท iPhone 16 Pro 128 GB นะครับ 39,900 บาท ได้ชิปที่โปรขึ้น ได้กล้องครบ 3 ตัว เซ็นเซอร์ความละเอียดสูงขึ้นนะครับ ส่วนตัวท็อปสุดอย่าง iPhone 16 Pro Max ครับ อันนี้เริ่มต้นที่ 48,900 บาท โดยมาพร้อมกับความจุที่เป็น 256 GB ถ้าเกิดสั่งซื้อกับ Apple Store โดยตรงนะครับผมก็จะมีแค่โปรของบัตรเครดิตที่เป็นการเลือกผ่อน 0% 10 เดือนนะครับ ถ้าเกิดลองเช็คดูจากหน้าเว็บ Apple เองเนี่ยไม่ได้มีเรื่องของโปรที่เข้าร่วมโครงการกับบัตรเครดิต พวก Cashback หรือว่าส่วนลดอันนี้ไม่ได้มีระบุบนหน้าเว็บไซต์ของ Apple นะครับเพราะฉะนั้นใครอยากได้ส่วนลดอยากได้เครื่องราคาพิเศษครับการซื้อกับ Apple Store โดยตรงเนี่ยผิดเลยครับผมเพราะไม่มีอะไรให้นอกจากตัวเครื่องนะครับแล้วทำไมถึงยังมีคนไปเลือกกดซื้อจาก Apple Store โดยตรงอยู่ ก็ต้องบอกว่ามีข้อดีอย่างเดียวครับก็คือถ้าเกิดเราทดลองใช้งาน iPhone แล้วไม่พอใจนะครับสามารถนำเอาเครื่องเก็บใส่กล่องแล้วก็ทำการขอคืนเงินหรือว่า refund กับทาง Apple โดยตรงได้นะครับโดยมีข้อแม้ว่าตัวเครื่องต้องอยู่ในสภาพดีไม่มีรอยขีดข่วนนะครับผมแล้วก็ต้องทำเรื่องดำเนินการขอคืนภายใน 14 วันหลังจากที่ซื้อเครื่องมา มาตอนที่โปรจากเครือข่ายนะครับที่ต้องบอกว่าน่าจะเป็นโปรที่คุ้มค่าที่สุดแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดเราเลือกสมัครใช้งานแพ็กเกจไปด้วย แต่ละค่ายก็จะมีส่วนลดราคาค่าเครื่องให้เรานะครับผมซึ่งทุกครั้งที่ผ่านมานะครับเวลา iPhone เปิดตัวก็ต้องมาเช็คตารางเปรียบเทียบนะครับว่าค่ายไหนให้โปรส่วนลดค่าเครื่องมากที่สุด แต่ครั้งนี้ครับทุกสิ่งอย่างเปลี่ยนไป การรวมเครือข่ายเหลือแค่ค่ายหลัก AIS และ True กับ dtac ที่รวมมาแล้วนะครับ ส่งผลที่แบบเซอร์ไพรส์มาก ๆ เพราะว่าราคาโปรโมชั่นพ่วงแพ็กเกจของทั้ง 2 หรือว่า 3 ค่ายนะครับ เท่ากันหมด ลดเท่ากันหมด เหมือนนัดกันมา อย่าง iPhone 16 นะครับผมราคาเต็ม 29,900 บาท ราคาส่วนลดมากที่สุดเนี่ยคือ 6,700 บาทนะครับที่แพ็กเกจ 1,299 บาท ซึ่งเนี่ยทั้ง 3 ค่ายโปรเดียวกันเลย เช่นเดียวกับ iPhone 16 Plus 16 Pro แล้วก็ Pro Max ครับ ส่วนลดจากการสมัครแพ็กเกจและก็ใช้บริการเครือข่ายเนี่ยได้ส่วนลด iPhone สูงสุดนะครับในทุกรุ่นคือ 6,700 บาทครับ ซึ่งถ้าเกิดจะลองไล่เรียงดูส่วนลดแล้วก็แพ็กเกจที่ต้องสมัครนะครับแบบ 12 เดือนเนี่ยทุกค่ายครับเริ่มต้น 699 ได้ส่วนลดค่าเครื่อง 3,600 บาท ถ้าเป็นโปรที่ 899 บาทนะครับได้ส่วนลดค่าเครื่องอยู่ที่ 4,700 บาท ถ้าเลือกสมัครแพ็ค 1,199 บาท จะรับส่วนลดที่ 6,200 บาท แล้วก็สูงสุดคือแพ็กเกจประมาณ 1,299 บาทนะครับรับส่วนลดสูงสุด 6,700 บาท จากค่ายเขียว ค่ายแดง ค่ายฟ้า ลดเท่ากันหมดครับแม้ว่าตัวเราจะเลือกใช้แพ็กเกจที่ราคาสูงกว่านี้นะครับอย่างเช่น 1,300 1,400 1,500 แต่ว่าส่วนลดสูงสุดก็จะอยู่แค่ 6,700 บาทเท่านั้นครับไม่ลดเพิ่มจากนี้แล้ว แต่ที่ส่วนลดเท่ากันไม่ใช่แค่ราคาแพ็กเกจนะครับเพราะว่าแม้แต่โปร trade in เอาเครื่องเก่ามาแลกซื้อเครื่องใหม่นะครับรับส่วนลดเพิ่มทั้ง 3 ค่ายก็ให้เพิ่มอีก 5,000 บาท หรือแม้แต่โปรที่เอา point มาแลกเพื่อรับส่วนลดนะครับก็แลก point สูงสุดสุดท้ายลดที่ 5,000 บาทเท่ากัน เรียกว่าส่วนลดจากโอเปอเรเตอร์ในรอบนี้นะครับเหมือนนั่งล้อมวงกันอะแล้วก็ลดเท่านี้ดีไหมโอเคเท่ากันนะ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 โปรเท่ากันเหมือนไม่แข่งกันเลยอะแต่ก็อาจจะมีของแถมเพิ่มเติมออกมาครับอย่างเช่นทางฝั่งของ AIS ก็อาจจะให้เรื่องของสิทธิ์ในการดูตัวของ AIS Play Play Asia ประมาณ 6 เดือนนะครับผมแล้วก็ส่วนลดในการซื้อ Accessory หรือว่าอุปกรณ์ของ iPhone 10% อะไรแบบนี้ เช่นเดียวกับฝั่งของ True นะครับก็อาจจะมีส่วนลดการซื้ออุปกรณ์เสริม iPhone ส่วนลด Casetify นะครับแต่ไม่อยากเห็นจะมีเรื่องของ Pro True Vision หรือว่า True ID ครับก็แปลกใจอยู่เหมือนกันแต่ถ้าเกิดอยากได้ส่วนลดเพิ่มเติมนะครับก็ต้องมาดูโปรบัตรเครดิตนะครับที่อาจจะมีการจับมือกับบรรดาโอเปอเรเตอร์นะครับอย่าง AIS ก็มีทั้ง UOB นะครับ CardX กรุงศรีนะครับผมแล้ว KTC ที่จะมีเรื่องของโปรโมชั่นในการรับเครดิตเงินคืนแตกต่างกันออกไปนะครับโดยส่วนลดเบื้องต้นหรือว่าพวก cashback นะครับก็จะประมาณ 4-7% ไม่เกินนี้นะครับที่เหลือที่เขาโฆษณาว่าโอ้โหส่วนลดแบบ 30% 50% เนี่ยมักจะเป็นการที่เราต้องเอา point ไปแลกนะครับในการรับส่วนลดมา อย่างเช่นทาง UOB กับ CardX นะครับเบื้องต้นก็ cashback กันประมาณ 4-7% ถ้าเกิดอยากลดเพิ่มเติมอีก 10% 20% ก็ต้องเอาแต้มเท่ากับยอดซื้อ หรือมากกว่ายอดซื้อ 2 เท่า 3 เท่าไล่ step ขึ้นไป เพื่อนำมาแลกเป็นส่วนลดหรืออย่างกรุงศรีนะครับก็รับ cashback กันไป แล้วก็อาจจะเอาแต้มมาแลกเป็นส่วนลดแบบ 10% 10% นะครับแล้วก็ยังมี First Choice KTC ครับที่ร่วมกับทาง AIS โดยนอกจากเรื่องของ Pro Cashback ส่วนลดกันแล้วเนี่ยก็ยังมีเรื่องของการขยายระยะเวลาในการผ่อนชำระครับก็คือปกติประมาณ 10 เดือน 0% ใช่ไหมแต่นี้บางบัตรบางค่ายอาจจะยืดให้ถึงแบบ 12 เดือน 24 เดือน หรือว่าสูงสุดที่ 36 เดือนครับยังไงต้องลองเช็คเรื่องของรายละเอียดก่อนนะครับผมว่า 0% หรือว่าบางค่ายเวลายืดออกมาแล้วเนี่ยอาจจะกลายเป็นแบบ 1% หรือว่า 3% ต้องลองดูให้ดีนะครับส่วนโปรบัตรเครดิตนะครับของทาง True แล้วก็ dtac เนี่ยก็จะมี Choice มากขึ้นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ TTB นะครับมี Card X นะครับแล้วก็กสิกรกรุงศรีนะครับ KTC มีบริการของตัว True Money Paynext Extra นะครับที่เข้ามาเสริมแล้วก็มีฝั่งของตัวธนาคารกรุงเทพด้วยอันนี้ก็จะคล้ายกันครับคือตัวโปรโมชั่นเนี่ยไม่ต่างเลยพอธนาคารไหนร่วมกับอีกค่ายหนึ่งอีกค่ายหนึ่งก็ให้โปรเท่ากันครับมี cashback 4-7% บางค่ายมี 0% 15 เดือนอย่างเช่น TTB นะครับผมหรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นบริการของทางฝั่ง Paynext Extra ของทาง True Wallet เนี่ยก็จะมีโปรผ่อนไม่ง้อบัตรครับสูงสุด 48 เดือนแต่ว่าทางฝั่งของ True แล้วก็ dtac ครับมันจะมีอีกโปรพิเศษอันนึงนะครับที่เขามีการโปรโมทขึ้นมานั่นก็คือโปรข้ามเวลา เรียกว่าสามารถจะซื้อ iPhone 16 ในครั้งนี้นะครับแล้วก็ใช้งานยาวไป1ปีพอ iPhone 17 ออกมาเนี่ยก็สามารถไปเปลี่ยนเครื่องใหม่ได้เลยแต่มันก็จะมีดอกจันเป็นข้อจำกัดอยู่นะครับผมว่าคุณต้องซื้อแพ็กเกจเท่าไหร่บ้างแล้วก็ราคา iPhone เครื่องใหม่ต้องไม่แตกต่างจากเครื่องเก่าที่ซื้อไปใช้งานซึ่งไอ้ตัวดอกจันนะครับตรงนี้จะหมายถึงเรื่องของการประเมินมูลค่า iPhone เครื่องของเราด้วยนะครับผมเดาว่ามันจะคล้ายกับกรณีเก่าแลกใหม่สำหรับตัวโปรข้ามเวลานะสมมติว่าปีนี้เราซื้อ iPhone 16 Pro ไปนะครับถึงเวลาปีหน้า iPhone 17 Pro ออกมามูลค่ามันไม่ได้ใกล้กันมากหรือว่ายังมีความต่างกันอยู่ก็ต้องเสียเงิน on top บางส่วนไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเอาไปแลกเป็น iPhone 17 ธรรมดาอันนี้ผมมั่นใจว่าอาจจะไม่เสียเงินเลยสักบาทหนึ่งก็เป็นไปได้เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นตัวโปรข้ามเวลาเนี่ยผมว่ามันจะมีความใกล้เคียงกับพวกโปร trade in หรือว่าเก่าแลกใหม่นะครับยังไงต้องรอดูอีกทีนึงซึ่งตรงเนี้ยเราไม่สามารถจะรู้ข้อมูลหรือว่าเรื่องของมูลค่าเครื่องของเราได้เลยจนกว่าถึงปีหน้านั่นเองซึ่งตรงนี้ครับไม่รู้ว่ามีใครนะครับไปเลือกใช้ตัวโปรข้ามเวลาของ True กับ dtac แล้วหรือยังนะครับถ้าเกิดไปกดจองด้วยโปรนี้มาแล้วมาบอกเล่ามาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมว่าเขาให้ข้อมูลยังไงบ้างเกี่ยวกับโปรข้ามเวลาตัวนี้แต่จะไปจอง iPhone รุ่นไหนนะครับยังไงซะก็ต้องเลือกซื้อหัวชาร์จมาใช้งานคู่กันนะครับเพราะว่าในกล่องไม่แถมมาหลายรุ่นแล้วนะครับล่าสุดก็จะมีหัวชาร์จตัวใหม่ครับจากทาง Aukey นั่นก็คือ Aukey PAC2 นะครับเป็นหัวชาร์จขนาดเล็กพกพาสะดวกนะครับเรียกว่ามาในไซส์มินิเลยทีเดียวตัวนี้คือ Comet 45 วัตต์นะครับเห็นว่ารอบนี้ Apple เองก็มีการเพิ่มเรื่องของกระแสไฟในการที่ iPhone 16 จะสามารถรับได้ในการชาร์จด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดว่าได้เครื่องมาแล้วเราจะมา test ให้ดูแน่นอนครับว่ารอบนี้ iPhone 16 16 Plus Pro แล้วก็ Pro Max เนี่ยสามารถรับไฟสูงสุดได้กี่วัตต์สำหรับหัวชาร์จ Aukey รุ่นนี้นะครับออกแบบมาให้รับการชาร์จไวแล้วก็จ่ายไฟสูงสุดที่ 45 วัตต์นะครับผ่านพอร์ตเชื่อมต่อ Type C แล้วก็มีมอก.
รองรับมาตรฐานเรื่องของการใช้งานมาเรียบร้อย โดยหัวชาร์จรุ่นนี้นะครับรองรับการจ่ายไฟกับ iPhone 16 Pro Max ครับมากกว่าหัวชาร์จธรรมดาถึง 3 เท่า สูงสุดคือ 27 วัตต์นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเป็นหัวชาร์จของ Samsung อันนี้คือจ่ายเต็ม Fast Charging 2.0 ครับที่ 45 วัตต์ เรียกว่าพกหัวชาร์จตัวเดียวนะครับคุณจะใช้ iPhone หรือว่า Samsung ก็สามารถใช้งานพร้อมกันได้ ที่ขนาดหัวชาร์จมันเล็กลงแบบนี้นะครับนอกจากเรื่องของแกนเทคโนโลยีแล้วนะครับยังมีการออกแบบแผงวงจรนะครับเป็น New Generation 3D Stacking Technology ด้วยซึ่งถ้าเกิดจะเทียบขนาดกับหัวชาร์จ 45 วัตต์ทั่วไปครับอันนี้คือเล็กกว่ากันครึ่งต่อครึ่ง นอกจากนั้นยังมาพร้อมกับชิลป้องกันความร้อนนะครับและลดการใช้พลังงานถึง 40%ไม่ต้องกลัวว่าชาร์จไปแล้วหัวชาร์จจะร้อนจนเกินไป หรือกระแสไฟลัดวงจรครับมีระบบ safety คอยเช็คอยู่แล้ว ซึ่งการจับคู่ใช้งานของตัว Aukey Comet PAC2 กับ iPhone 16 นะครับก็สามารถชาร์จแบตเตอรี่จาก 0-50% ได้ภายในเวลาไม่เกินครึ่งชั่วโมง เรียกว่าชาร์จแบตได้ไวก็ช่วยประหยัดเวลานะครับไม่ต้องมาเสียบชาร์จนานๆ ถึงเวลาแค่ไม่กี่นาทีก็สามารถหยิบเอาไปใช้งานต่อได้เลย นอกจากนั้นครับยังสามารถเอาไปใช้งานร่วมกับพวก MacBook หรือว่า iPad นะครับใช้หัวชาร์จตัวเดียวก็สามารถชาร์จอุปกรณ์ได้หลายๆชิ้น ใครที่สนใจ Aukey PAC2 นะครับหรือว่าตัวของ Aukey Comet 45 วัตต์รุ่นนี้ที่มาพร้อมกับแกนชาร์จเทคโนโลยีนะครับผมอันนี้จะมีวางขายที่ Shopee Lazada TikTok Banana iStudio และก็ Jmart ซึ่งใครที่เข้ามาชมคลิปนะครับรวมโปรโมชั่น iPhone 16 ซื้อยังไงคุ้มที่สุดเนี่ยก็จะได้รับเป็นโค้ดส่วนลดพิเศษนะครับจากทาง Aukey ด้วยนะครับโดยจะมีการ gen เอาไว้ให้นะครับในการจะไปกรอกแล้วก็สั่งซื้อตัวของ PAC2 รุ่นนี้ครับมาต่อที่โปรโมชั่นจากบรรดาร้านค้าออนไลน์นะครับอย่างเช่น Power Buy Banana Lazada Shopee นะครับผมตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามักจะมีพวกบรรดาโค้ดส่วนลดหรือว่าคูปองให้เลือกกดจากหน้าช็อปนะครับแต่นี้ผมลองเช็คดูเบื้องต้นเนี่ยอาจจะไม่ลดแรงมากแล้วก็คูปองค่อนข้างจะมีจำนวนจำกัดนะครับซึ่งตัวคูปองพอหมดแล้วนะครับมันก็เกลี้ยงและไม่สามารถใช้งานได้นะครับซึ่งพอมาดูแล้วนะครับตัวบัตรเครดิตพวก rate cashback เงินคืนนะครับแล้วก็การเอาแต้มเอา point ไปแลกรับเครดิตเพิ่มอีกเนี่ยก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับกับการไปซื้อกับทางโอเปอเรเตอร์นะครับซึ่งตรงนี้นะครับผมลองไล่เช็คดูแล้วนะครับทั้งตัวของ Banana Lazada เองโปรบัตรเครดิตเหมือนกันนะครับก็จะมีพวก cashback เริ่มต้นก่อนนะครับเสร็จแล้วก็จะมีการเอาแต้มไปแลกเพื่อส่วนลด on top เพิ่มอีกแล้วก็จะมีเรื่องของการขยายเวลาในการผ่อนชำระนะครับ12 เดือนเป็น 24 เป็น 36 ขึ้นอยู่กับบัตรแต่ละค่ายที่เราเลือกใช้งานดังฝั่งของ Lazada นะครับก็จะมีโค้ดส่วนลดนะครับ 10% สูงสุดก็ประมาณ 6,000 กว่าบาทแต่ส่วนลดตรงนี้นะครับไม่ได้ลดเลยในการซื้อครั้งนี้แต่จะเป็นคูปองส่วนลดเอาไปใช้ในการซื้อครั้งถัดไปนะครับส่วน Shopee เองโอ้โหนี่โปรก็ถือว่าแจกหนักเหมือนกันครับลดสูงสุดคือ 10,000 บาทแล้วก็จะมีลด 4,000 ลด 2,000 กับลด 1,000 นะครับยังไงต้องลองเช็คดูเรื่องของจำนวนคูปองที่เหลือให้เก็บด้วยนะครับตอนนี้น่าจะไม่ค่อยอยู่แล้วแหละอาจจะต้องไปรอเป็นแบบปลายเดือนหรือว่าเลขเบิ้ลอีกทีนึงนะครับสำหรับการซื้อจาก Shopee แล้วก็ Lazada รวมถึง Banana ที่มีโค้ดลดออนไลน์นะครับแต่ถ้าเกิดสังเกตคืออย่างตัวโค้ดลด 5,000 เนี่ยก็ต้องใช้กับราคา 50,000 ขึ้นไปหรือว่าโค้ดลด 2,000 ใช้กับราคา 40,000 ขึ้นไป คือไม่ใช่ราคาของตัวเริ่มต้นที่สามารถใช้โค้ดลดตรงนี้ได้นะครับ จะมีก็ตัวโค้ดลด 500 บาท อันนี้สามารถใช้กับตัวเล็กสุดได้นะเพราะเริ่มต้นแค่ 29,900 เท่านั้น ส่วน Power Buy นะครับ จะมีส่วนลดก็ต่อเมื่อเรามีบัตรอยู่ในมือนะครับ ก็คือเริ่มต้นที่ลด 4%ก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดเรามีพวกบัตร The One Red Black The Black สามารถเอาแต้มในบัตรครับมาแลกรับส่วนลดเพิ่มเติมได้ เสร็จแล้วก็จะไปพ่วงกับพวกบรรดาส่วนลดแล้วก็โปรบัตรเครดิตอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากได้เห็นราคาแล้วก็โปรโมชั่นนะครับของทั้งโอเปอเรเตอร์ร้านค้าออนไลน์แล้วก็บัตรเครดิตแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งโปรนะครับที่เอาจริงแล้วต้องบอกว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากที่สุดกับเรื่องของโปรโมชั่นในการ trade in หรือว่าเอาเครื่องเก่าไปแลกเครื่องใหม่ครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่สะดวกไปหาร้านตู้กลัวมีปัญหาเรื่องของการต่อราคาการเลือก trade in นะครับผ่านตัวแทนจากค่ายต่างๆ อันนี้ก็ถือว่าลดเรื่องของความวุ่นวายแล้วก็สะดวกมากขึ้น เพราะเขามารับซื้อเครื่องเราถึงที่บ้าน แล้วก็เปลี่ยนเป็นคูปองหรือ voucher นะครับในการไปซื้อ iPhone 16 เครื่องใหม่ อย่างตอนนี้นะครับทางฝั่ง Apple เองก็มีโปร trade in นะครับหรือว่ารับซื้อเครื่องเก่าด้วย โดยจะเป็นการ trade in ผ่านตัวแทนที่เป็นบริษัทชื่อว่า Air Force One เดี๋ยวผมจะลองเอาข้อมูลของตัว iPhone 15 Pro Max กับ 14 Pro Max ครับเข้าไปกรอกในระบบดู แล้วจะลองเปรียบเทียบดูนะครับว่าระหว่างตัวของ Air Force One ที่ Apple เลือกใช้บริการนะครับกับบรรดาตัวแทนค่ายอื่นๆ อย่างเช่นตัว Remobi นะครับที่อย่าง AIS ใช้งานอยู่ หรือจะเป็นบริการของ Com Asia นะครับที่ตอนนี้ iStudio เลือกใช้งานอยู่นั้น แต่ละค่ายเนี่ยตีราคาเครื่องเราถูกหรือแพงค่ายไหนคุ้มกว่ากัน อย่างตอนนี้ก็ทดลองกรอกข้อมูลมาที่เว็บของ Apple นะครับผมผ่าน Air Force One ราคาของตัว iPhone 15 Pro Max ครับได้แค่ 21,000 บาท ส่วน 14 Pro Max นะครับผม256 GB เนี่ยออกมาที่ประมาณ 15,000 บาท ถ้าเกิดจะลองเทียบกับของ Remobi นะครับ ถ้าเป็น iPhone 15 Pro Max อันนี้อยู่ที่ 26,000 บาท ส่วน iPhone 14 Pro Max นะครับ256 GB นี่ก็ได้ที่ 22,500 บาทโอ้ต่างกัน 7,000 เลยนะ ส่วนบริการของ Com Asia นะครับ อันนี้ต้องโหลดแอปพลิเคชันมาเพื่อทำการตรวจเช็คตัวเครื่องนะครับเสร็จแล้วก็กรอกข้อมูล แล้วก็จะมีราคาประเมินนะครับขึ้นมาให้บนหน้าจอของเรา ซึ่งลองเทียบกันแล้วนะครับเรตติ้งก็ต้องบอกว่าของทางฝั่ง Com Asia กับตัวของ Remobi ครับถือว่าเรทราคาใกล้เคียงกันครับคือราคาดีหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าไปของ Air Force One ที่ Apple เลือกใช้บริการนี่โอ้โหต่างกันหลายพันเลยนะครับ 6-7 พันขึ้นอยู่กับโมเดลด้วยเก่าแล้วก็ใหม่นะครับ แต่อย่างไรลองเช็คเรื่องของ Pro Top Up ที่แต่ละค่ายนั้นให้ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณซื้อจาก Apple โดยตรงไม่มี Top Up แน่นอนครับ จบที่ราคาไหนก็ได้แค่ราคานั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวก Remobi หรือ Com Asia เนี่ยลองเช็คทางผู้ให้บริการอยู่นะครับ จะเป็น AIS True หรือว่า dtac อาจจะมี on top เพิ่มให้ในการเอาเครื่องเก่าไปแลกซื้อเครื่องใหม่ รวมถึงร้านค้าอื่นนะครับ อย่างเช่น Banana หรือ iStudio นะครับ พวกนี้ถ้าเกิดว่ามี Pro Trade In ก็อาจจะมี Top Up เพิ่มเติมให้ ในการที่เราเอาเครื่องเก่าไปแลกซื้อเครื่องใหม่ครับและนี่ก็เป็นโปร iPhone ทั้งหมดนะครับที่เรารวบรวมมาให้นะครับทุกช่องทางเลยส่วนลดต่างๆของแต่ละค่ายนะครับมากันกี่เปอร์เซ็นต์ลดไปกันกี่พันบาทบ้างคือต้องบอกว่ารอบนี้จะคุ้มที่สุดก็คือคูปองส่วนลดแบบเยอะๆนะครับจากพวกร้านค้าออนไลน์คือกดทันแล้วใช้ซื้อทันเนี่ยอันนี้น่าจะคุ้มที่สุดนะครับส่วนที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้เบอร์ของค่ายไหนต้องการจะจ่ายเงินแพ็กเกจกี่บาทต่อเดือนนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของบัตรเครดิตที่เราถืออยู่ด้วยนะครับงานนี้ถ้าเกิดว่าใครจองไปแล้วจองสีอะไรความจุเท่าไหร่ผ่านช่องทางไหนได้ราคาดีๆก็สามารถมาคอมเมนต์บอกเพื่อนๆได้นะครับผมมาอวดกันได้เลยนะครับมาขิงกันหน่อยวันนี้ผมพักกับพวกทีมงานดรอยแซนนะครับลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับสวัสดีครับ